คุณพูดเรื่องความรักอ่ะแล้วก็มีคนแซวคุณเต็มเลย
<laughs> อ้าวแซวว่าไงล่ะ
ก็ดีก็พี่เวเล่พูดดีแล้วเขาก็พากันปรบมือเฮ้
เออแต่วันนี้คนตบมือเยอะมากก็คนหกร้อยกว่าคนในหอประชุมงงมาก
อยาก เสียดายอ่ะรู้อย่างนี้ไปดีกว่า ไม่รู้ว่ามีงาน
แต่มีคนถามด้วยมีคนถามว่าน้องฟอร์ดไม่มาเหรอคะ
ถามว่าอะไรครับ เนี่ยเสียใจมากถ้ารู้อย่างเงี้ยฟอร์ดจะขึ้นไปกรุงเทพเลย
ไม่ต้องมา
อ้าว
ไม่ให้มา
อุ้ยแต่ชุดนี้ดูดีมากเลยอ่ะ
ชุดเก่าด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันเก็บตังค์ฉันมันจะโดนอีเจ๊ก๊อฟเนี่ยชุดนี้ฉันเคยใส่หลายรอบแล้วมันจะมาบอกว่าชุดใหม่ยังไงฉันจำได้โย
จริงแต่ว่าวันนี้ออร่ามากเลยนะในเวทีอ่ะที่พี่ตาไลฟ์อ่ะ
ก็ธรรมดาละค่ะเกิดมาสวย
ไม่อันนี้คือพูดจริงถ้าสวยก็คือชม
เกิดมาสวยค่ะมีผัวหล่อ
เออ อืมฟอร์ดก็ดีด้วยวาสนาของฟอร์ดมีแฟนเก่ง
เออ
เออถูกไหมมีแฟนเก่งนะครับ
เออเออ
คาดว่าน่าคาดว่าน่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้แหละ โอ้พูดอย่างนี้ไม่อยากเจอกันแล้วมั้งเบื่อกันแล้วเหรอ
เออเออ
โอ้โห
จะร้องไห้เหรอ
เดี๋ยวนี้สวยขึ้น เดี๋ยวนี้สวยขึ้นมีตัวเลือกเยอะ
เออเออเออ
ก็เข้าใจอยู่
เออเอ
แล้วก็ไปแล้วก็ไปโพสต์รูปอ่างรูปอะไรอ่ะมันสั้นขนาดนั้นอ่ะบอกว่าจะเป็นนอนอ่างกับผู้ชายแล้วจะ
อ
คือฟอร์ดขายาวขนาดนั้นเลยพี่
ไม่ได้สั้นค่ะมันของจริงมันยาวอยู่หล่อนต้องตื่นก่อน
เอาเหรอโอเค
ทุกคนขอยี่ขอของขวัญยี่สิบ ส่งอะไรมาก็ได้ยี่สิบเหรียญแล้วทุกคนขอของขวัญหน่อย แล้วจะสู้กับปกรณ์ทุกคนขอของขวัญหน่อยหนึ่งพันสองร้อยคนส่งอะไรมาก็ได้ให้มันได้ยี่สิบเหรียญ
เฮ้ยแต่วันนี้คุณดูดีมากเลยนะ ดูดีอ่ะ จริงๆดูดีมาก
มีคนถามว่าขายน้ำปลาตาแมงดาเหรอ
<laughs> ไม่คือจะเล่าให้ฟังคือเขามาเม้นต์อ่ะประมาณสี่โพสต์
อืม
เขากำลังจะสื่อถึงแบบนั้น
เนี่ยเน้นพวกนี้ไม่ต้องไปอะไรเลยบล็อกอย่างเดียวเพราะว่ามันเอารูปเอาหน้าคนอื่นมาลงมันเธอไปเลยไม่กลัว
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องไปอะไรกับมันเสียเวลาเสียเวลาทำมาหากินอ่ะ
โอเค ได้ ได้ครับ
มีคนบอกว่าเหมือนหิวหิวอะไรจ้าไม่ได้หิวเลยจ้ะทุกคนคะแนนคูณสองอ่ะส่งของขวัญให้หน่อย
โอ้ยทุกคนคะแนนคูณสองครับส่งมาเลยส่งมาเลย
ทุกคนขอของขวัญหน่อยไม่เคยพี
ส่งมาเลยส่งมาเลย
ไม่ได้ พี เค นานมากขอของขวัญหน่อยค่ะขอของขวัญหน่อยขอบคุณค่ะ
สุดๆครับ จริงช่วงนี้คุณแพรรี่เขา
ทุกคน
สวยเขาเลือกได้เขาแบบออร่าอย่างเงี้ยเออก็เข้าใจอยู่
สวยก็ไม่เคยเลือกจ้าไม่เคยเลือกจ้า
แต่ดีอย่างหนึ่งที่เขาไม่เจ้าชู้นี่แหละเออ
เออไม่เคยเลือกจ้าอยู่แต่บ้านทำแต่งานจ้า
น่ารักที่สุด
ไม่เคยไม่เคยนอกใจจ้ะ
จริงเหรอ
ไม่เคยกุ๊กกิ๊กจ้ะ
จริงเหรอ
เป็นคนเป็นคนรักมั่นรักเดียวจ้ะ
ดีครับเดี๋ยวจะขอเช็คโทรศัพท์อีกอีกสักรอบนึง
<laughs> ทุกคนส่งของขวัญหน่อย เช็คเลยไม่มีอะไรค่ะ
ทุกคนส่งของขวัญมาหน่อยนะอย่าให้แพ้เขานะ
ทุกคนส่งของขวัญหน่อยเลยขอร้อง
อายเขาเลยนะเออ ถ้าแพ้นี่อายเลยนะ
โอ้โห พันเจ็ดอะของขวัญไม่เห็นมีเลย โอ้โหดูกันพันเจ็ดเนาะของขวัญสักดอกไม้สักดอกกุหลาบสักช่อไม่มีปลาวงปลาวานไม่มีเลย
โอ้เสียใจมาก ถ้าแพ้ถ้าแพ้เขาอายเขาเลยนะทุกคนเนี่ยได้ค่ารถไปจันทบุรีเลยนะ
ทุกคนอยากได้ปลาวานนะแล้วไปนั่งอะไรอยู่นอกบ้านล่ะ
ก็ feel ดีครับ feel ดี feel ดีมาก
ดีอะไรมีแต่รถข้างหลังมีแต่รถแต่ลา
มันข้างนอกมันเย็นไงครับมันอากาศดีฝนตก
เออขอบคุณพี่ไข่มุกจ้า
เออ น่ารักมากดูดีอ่ะอันนี้กลับบ้านเลยเหรอครับ
กลับบ้านเลยสิเพราะว่ามันอยู่แค่ระยองเองเนี่ยเลยชั่วโมงเดียวก็ถึงบ้านแล้ว
โอ้โห อ๋อมาออกงานที่ระยอง
ใช่เขาจัดที่โรงแรม
เฮ้ยดีอ่ะได้เที่ยวด้วย
ทำไม
อยู่ใกล้สถานที่เที่ยวด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
อะไรสถานที่เที่ยวคืออะไร
อยู่ใกล้ที่ที่แบบทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทะเลระยองมันจะมีอะไรแหละแม่พิมพ์เหรอหาดลำพึงเหรอ
เออก็มีนี่ทะเลระยองใช่ไหมบีมีไหม
มีทะเลระยองก็มีแต่ว่า
อืม
ถ้าเที่ยวทะเลระยองไปทะเลจันทร์ไม่ดีกว่าเหรอที่บ้านก็มี
เอาเหรอ
เออ
ก็คุณอยู่จันทร์ไงปกติเห็นไปเที่ยวแบบ
อยากกินส้มตำ
บ่อยๆแถว พัทยาอะไรเงี้ย
อ่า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  วกไปอีกแล้วนะวกนะวกนะเราอ่ะวกนะ
อ้าวเวลาเวลาไปอยู่ใกล้ทะเลมันก็ต้องนึกถึงไง
ไม่นึกจ้ะ
เออ
ไม่นึกจ้ะ
ดีครับทำดีมาก
จบ จบค่ะเป็นคนแยกแยะได้จ้ะ
อืมน่ารักที่สุด ให้ให้มันเป็นแบบนี้ตลอดนะ เออ มาอีกสักรอบแล้วกัน
เบื่อจัง
รอบนี้ขอขอแล้วกันขอชนะแล้วกันเออ มีคนบอกว่าคุณแพรรี่ลุคนี้ดูดีจริงค่ะเออว่ะจริงอันนี้พูดจริงดูดีมาก
อะไรนะ
มีคนบอกว่าชุดนี้ดูดีมาก ใส่ชุดนี้
ดูดีทุกชุดค่ะ
มันสว่างไงเพราะว่าพี่แพรรี่ใส่แล้วมันดูขาวด้วยแหละ
ค่อยจะตื่นหลับลึกหลับไหลกันไปหมด
ดูดีอ่ะน่ารักอ่ะ
จะเจอกันอีกทีเมื่อไหร่คะมีคนถาม
เดี๋ยวเจอกันครับ กินประมาณเนี่ยต้น
เมื่อไหร่
ก็เดี๋ยววันเกิดคุณ
เมื่อไหร่ก็
วันเกิดคุณเขาก็จะไปอยู่กับเธอ
เอ๊ะทุกคนเกิดคุณเขาจะอยู่กับเธอ วันเกิดคุณเขาก็จะไปอยู่กับเธอนะจ๊ะ
เออเอาไม่ดีเหรอพูดเพราะเนี่ย เออเขา
อืมอวยแฟนฉาม
พัฒนาพัฒนาตัวเองขึ้นเยอะเลย
ใคร
ฟอร์ดนี่แหละก็
ดีมากน่ารักทำตัวให้น่ารักอย่างนี้ตลอดไป
น่ารัก เออมีคนบอกว่าหล่อจังคือชมฟอร์ดหรือว่าชมใคร
อย่ามาเที่ยวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักจะโดน
โอ้ยไม่มีครับเรื่องนี้ไม่มีเลย จริงๆห่วงหรือเปล่าครับฟอร์ดก็ต้องห่วงครับเขาสวย
ทุกคนอืม
เออเป็นเรื่องปกติธรรมดาทุกวันนี้เขาแบบมีทั้งอันนี้ใหม่อันนี้ใหม่มันก็ทำให้เขาดูดีทำทำอะไรเขาดูดีเราก็ต้องเออนิดหนึ่งเป็นธรรมดาครับอืม
เออ คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า
<laughs>
คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
เออ
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
อ่า
คนจะรวยรวยศีลรวยทานใช่บ้านใหญ่โตนะคะ
เออแต่บ้านคุณใหญ่มากเลยนะ ที่พูดมาก็
<laughs> ใหญ่อะไร
ที่ที่พูดมามันเข้าพี่แพรรี่หมดเลยนะ
ใหญ่อะไรแค่หลังเล็ก
คนจะสวย คนจะสวยสวยที่ใจใช่ใบหน้า ก็คุณก็หน้าสวย
เออ
คุณจะสวยสวยจัญญาใช่อะไรนะ
คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
อ่า แล้วคุณก็ตาหวานเนี่ย
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
คุณก็อยู่นาน
เออ คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโตเอ
คือเข้าเข้าตัวเองทุกอย่างเลย
อ
มาหมดเลย
เข้าอะไร
ทั้งสวยทั้งตาหวาน
บ้านฉันหลังเล็กๆบ้านสวนหลังเล็กๆโอ๊ย
อืม สวยตาหวานอยู่นานบ้านโต
<laughs> อีปกรณ์อีบ้า อยู่นานอะไรฉันเพิ่งอายุสามสิบ
อ๋อเออว่ะใช่ลืมไป ปีหน้าก็ปีปีหน้า
ฉันยังอ้อๆอยู่
ปีหน้าสามเอ็ด
ปีหน้าต้องไปเกณฑ์ทหารเนี่ย
เฮ้ย
ปีหน้าต้องไปเกณฑ์ทหาร
เอาแล้ว ตื่นเต้นว่ะ วันเกิดนี้อาวันเกิดนี้อยากได้อะไร
ไม่อยากได้เลยอยากได้แค่แค่แฟนอวยพรให้ก็พอแล้วเพราะว่าไม่เคยอยากได้อะไรจากแฟนนอกจากความรักและความจริงใจ
อืม ก็ให้ให้ไปหมดแล้วไงครับ
ทุกอย่างมีพร้อมหมดแล้วไม่ต้องการวัตถุสิ่งของต้องการแค่ความรักและความจริงใจ
น่ารักเนาะถ้าอย่างนั้นก็คุณก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วครับ